มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของเรานะครับเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสองนะครับลูกค้าขนาดวัดจริง เอว สามสิบหกยาวทั้งตัวสามสิบเจ็ดปลายขาเก้า Made in China นะฮะราคา หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทนะฮะ ราคา หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะสามารถติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปภาพเพิ่มเติมได้กับทางแอดมินเรานะฮะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะป้ายประเก็นใหม่ๆอยู่เลยนะป้าย Red Tag ก็ใหม่นะฮะเป็นกางเกงที่ผ่านการใช้งานมาแค่ไม่กี่ครั้งนะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าหรือพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับ กางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นสีบลูนะฮะออกออกเขียวนิดๆนะฮะลูกค้าก็ในคลิปยังไงก็ตัวจริงก็อย่างนั้นเลยนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาดูภาพนิ่งได้นะฮะกับทางแอดมินเรานะครับกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะเป็นรุ่นยอดนิยมทางร้านเราเลยขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้นรุ่นอื่นไม่ขายเลยนะครับขายแค่รุ่นเดียวเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนต้องการดูลีวายห้าศูนย์หนึ่งนะฮะมือสองนั้นก็สามารถพิมพ์หนึ่งช่องทางที่หนึ่งพิมพ์ชื่อช่องผมเข้ามานะครับได้เลยนะครับชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะ YouTube นะฮะถ้าเป็น Facebook Fanpage นะครับก็ ช่องยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสอง เอ็น จี Shop นะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าได้เลยนะทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกางเกงตัวนี้นะฮะ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหกยาวทั้งตัวสามสิบเจ็ดปลายขาเก้านิ้วนะฮะ Made in China ราคา หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ทางร้านเรายินดีบริการลูกค้านะครับด้วยความเต็มใจนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้ฮะกางเกงมีหลายไซส์หลายขนาดมากๆเลยนะฮะลูกค้า มีทุกไซส์ทุกขนาดก็ว่าได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าชอบตัวไหนก็ติดต่อมาที่แอดมินเรานะครับว่ากางเกงตัวนั้นยังอยู่ไหมนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะสีสวยเสมอตัวนะครับลูกค้าเป็นสีสวยเสมอตัว สีบลูนะฮะบลูออกฟ้านิดๆนะครับสีสวยเสมอตัวนะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเนี่ยนะฮะ ท่านไหนชอบหรือว่าถูกใจท่านไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์โทรตามที่แจ้งไปนะครับเดี๋ยวผมดูงานปลายขาให้นะฮะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาตัดเย็บมานะครับลูกค้าตัวนี้เป็นงานปลายขาตัดเย็บมาครับผมเนี่ยนะทั้งสองข้างเหมือนกันแต่ก็เรียบร้อยดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าตัดเย็บมาแล้วจะไม่เรียบร้อยนะเรียบร้อยเหมือนกางเกงออกมาจาก ก็เรียบร้อยดีนะเหมือนกางเกงที่ออกมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะฮะก็สามารถ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาดูได้ฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องปลายขาอย่างนี้ใช่ไหม ปลายขาถ้ายาวไปเราก็ต้องตัดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดเย็บปลายขาเนี่ยนะฮะ แล้วแต่ทางลูกค้าเลยว่าต้องการให้มีขอบเท่าไหร่นะฮะ ถ้าต้องการให้เหมือนเดิมก็จะไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนะฮะขอบพับปลายขานะก็จะอยู่ที่หกเจ็ดมิลนะฮะประมาณนี้นะเป็นส่วนใหญ่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับสวยเสมอตัวนะฮะติดต่อศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้ ห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้า หรืออีกหนึ่งช่องทางพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีพลงามจะมาเจอกับผมนี่เองนะครับ ชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันขอบคุณครับ